ตรี แต่สไตล์การแต่งตัวของพุ่มพวงยังมีความโดดเด่นตามไปด้วย จนหลายคนได้ขนานนามว่าเขาเป็นแฟชั่นไอคอนของวงการลูกทุ่งเมืองไทยทำให้เวทีคอนเสิร์ตของเธอมีสีสันต่างจากศิลปินลูกทุ่งรุ่นเดียวกันอย่างสิ้นเชิง ทั้งลีลาแดนเซอร์ เสื้อผ้าการแต่งกาย ทั้งของเธอเองและของแดนเซอร์ ซึ่งก็เรียกเสียงฮือฮาได้ทุกครั้งที่ปรากฏตัวบนเวที
ผมพาไป ดูโชว์ต่างประเทศ เขาจะจำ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 มา ดูหนังสืออะไรเนี่ยเขาก็จะจำจะจำจะจำมา แล้วมาปรับปรุง ให้กับตัวเอง หรือแม้กระทั่งหางเครื่องบนเวที เพราะฉะนั้นวงดนตรีพุ่มพวงดวงจันทร์เมื่อก่อนเนี่ยคนมาดูเนี่ยมาดูหางเครื่องการแต่งตัว มาดูพุ่มพวงเต้นร้องเพลง มาดูพุ่มพวงแต่งตัวด้วย เพราะฉะนั้นก็ต้องยอมรับว่าเขาเป็นหนึ่ง ในการนำเทรนด์ของนักร้องลูกทุ่งสมัยก่อน
จะกล่อมน้องพี่และแฟน เพลง
อาจารย์กรงศรีสวัสดิ์ฉายาเจ้ากรมพระท่ากระดานได้กล่าวถึงตำนานของพระท่ากระดานเกิดขึ้นมา700 ปีก่อนได้รับการขนานนามว่าเป็นขุนศึกแห่งลุ่มแม่น้ำแม่กลองซึ่งอาจารย์กรงได้เสาะแสวงมากกว่า 40 ปีปัจจุบันอาจารย์กรงถือว่าเป็นผู้ที่ครอบครองพระท่ากระดานมากที่สุดและเป็นเจ้าของร้านพระท่ากระดานในศูนย์พระเครื่องเมืองทองธานีถนนติวานนท์ค่ะ
ประวัติการสร้างของพระท่ากระดานนะครับสร้างที่ถ้ำลันทมฤาษีตาไฟเป็นผู้สร้างในลำน้ำจะมีวัดอารามหลวงอยู่3วัดนะครับมีวัดบนวัดกลางวัดล่างวัดกลางก็คือวัดท่ากระดานระหว่างเจ้าเมืองท่ากระดานกับชาวบ้านนะครับก็ไปอัญเชิญฤาษีตาไฟนะครับมาปลุกเสกเพื่อจะไปสู้รบกับข้าศึกนะครับไปเรื่องลือกระชอนไปถึงหัวเมืองต่างๆสุพรรณบุรีพระท่ากระดานนะครับเป็น1ใน5เบญจภาคีนะครับอย่างนี้พระท่ากระดานนะครับจะหายากก็ใครจะศึกษามีความรู้มาเรียนรู้มาที่ศูนย์พระเครื่องเมืองทองร้านอาจารย์โก่งศรีสวัสดิ์เบอร์โทรศัพท์นะครับ 0909862595
เผลอแป๊บเดียว เครือเนชั่น อยู่คู่คนไทยมา 50 ปีแล้ว ผ่านร้อนผ่านหนาวมานะครับทำประโยชน์ให้กับประชาชนอย่างมาก ขอแสดงความยินดีที่สามารถอยู่ยงคงกระพัน